กลับหมด ทีนี้ช่วงน้องๆเข้าไปมันก็ได้รับอิทธิพลจากพี่นะครับเข้าไป วันก่อนเขาก็มา
ลงมาพอมันปึ๊บปุ๊บมันก็ตกใจก็ปล่อยน้ำทิ้งหมดเลย สาเหตุที่ ท้ายก็ไม่มีน้ำอยู่ดี สาเหตุที่เขาทำอย่างนี้ก็เพราะว่า
ประชาสัมพันธ์นิดนึงการดำเนินกิจกรรมของพวกเรานะครับเป็นกลุ่มอาสาสมัครทุก
ส่องฟ้า อย่างสายฝน
ทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองของเรา
ใจคน
เป็นตัวอย่างที่ดี
ให้ตระหนัก พิทักษ์ป่า ก้าวเล็กๆจากแม่วงพงพนา คือก้าวกล้า ที่ยิ่งใหญ่ไกลไม่กลัว
ดุจไม้อ่อน บอบบางกลางลมฝน ร้อยพันต้น เติบกล้าเป็นป่าใหญ่
จากน้ำค้าง
คอยกลั่นก่อหล่อเลี้ยงไพร เป็นสายทานแผ่กว้างไกลสแกกรัง
จากแม่วงลงเจ้าพระยา
จากภูผาสู่มหานคร
สายน้ำไหล
เส้นทางไกล รวมหัวใจ ก้าวเดินเรื่องราวที่ถูกเมิน
ก้าวเล็ก
ฟ้าข้ามเผชิญ เดินตามเขื่อนแม่วง
นี่เด็กเล่นน้ำในอนาคต เลือกได้นะ
จากแม่วงลงเจ้าพระยา
จากภูผาสู่มหานคร
สายน้ำไหล
เส้นทางไกล รวมหัวใจ ก้าวเดินเรื่องราวที่ถูก
วันนี้นะ น้ำมหาศาลเลยภูเขาอ่ะ
ก้าวเล็ก
แกทำฝายนะทำเองเอาแรงงานชุมชน
เดิน
น้ำประปาแกนะหน้าแล้งประปาหน้าแล้งแห้งของแกน้ำไหลทั้งปีเลย
แม่วง
ดุจตะเกี
ชุมชนมีน้ำไหลทั้งปีน้ำประปาภูเขานะไม่ต้องเสียตังค์
ส่องทางกลางสายฝน
ครับ
ทำได้แล้วก็คือคนเราเดี๋ยวนี้ใจร้อนเนี่ย
ใจ
อาจารย์ที่กว่าจะทำมาได้กี่ปีอาจารย์
คน ให้ตระหนัก
เออ
พิทักษ์ป่า
แกกว่าจะสร้างฝายปลูกป่า ให้เห็นนี่ของจริงเลยไม่ได้โม้มาดูเห็น
ก้าวย่างสัน
หน้าแล้งเนี่ยประปามีน้ำ
ติธรรม
น้ำจะไหล
นำปัญญา
น้ำไหลล้ม
สืบสถานเส้นทาง
คืนนี้อาจารย์ณรงค์แกจะไปถ่าย
ไปถ่ายขึ้นกล้อง ขึ้นไปถ่ายดูมาวันไหน
เส้นทางทอด
ไม่เคย
หน้าแล้ง
ดูฝ่ายต้อง
น้ำจะไหล
คือ
มาก
เขาผมไม่
สืบสถานเส้นทางทอด
ทำทุกปีครับไม่เกิด
สืบสถา
ผมเริ่ม 42
นเส้นทางทอด
ต้องไปเรื่อยดูแลไปเรื่อยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้สมมติว่า
สืบสถา นเส้นทางทอด
มีนักท่องเที่ยวเข้ามา อาจารย์พาขึ้นไปดูเขาหน่อยได้ไหมได้ ทำไปสองตัวนะ
สืบสถาน
ไปช่วยกันนะ
เส้นทางทอ
ไม่ได้ทำอะไรข้างเป็นอะไรอย่างนั้น
ด
แต่คุณต้องไปช่วยผมนะ ครับพอเขาช่วยเราก็ไป สองตัวมากก็สี่ตัวอะไรเงี้ยครับแล้วแต่คน
แล้วเรา ไอ้ตรงฝายนี่เราใช้อะไร
ใช้หินครับ
ที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
ในพื้นที่เนี่ยคนมันเลี้ยง ทีมคอกหมูผมมาเลี้ยงเดี๋ยวมันก็แน่นโดยธรรมชาตินะ เนี่ยภาพเดี๋ยวไม่รู้ว่าคอมมา
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ชี้ให้ขึ้นนั่งร้านที่สร้างขึ้นไปบนต้นไม้นี่คือจุดชมวิวหรือเปล่าคะ
ไม่
หรือ
อันนี้เขาเป็น
ไปดู
ไปดู ธรรมดาเป็นที่พัก
อ๋อ
คนดูไฟอะไรกันสมัยก่อนนะครับ
อ๋อจริงๆเดิมก็มีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างอาจารย์คะในกรณีแม่วงเนี่ย ถ้าจะให้หยุดสร้างเขื่อนเนี่ยเราชาวบ้านเนี่ยมีข้อเสนออะไรบ้างคะสำหรับที่จะให้เป็นทางแก้ปัญหาหรือว่าทางออก
เราเสนอไปหลายเรื่องแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังสักเรื่องเลยไง
สำหรับ
คือจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ฟ้องศาลปกครองไปแล้ว แล้วนี่เรื่องศาลปกครองก็รับเขาไปหมดแล้วเขาก็ยังดื้อไปเรื่อยอึ้นได้ยังไงเราก็ไม่รู้จะพูด
หลายเรื่องที่อาจารย์ ได้แก่ หนึ่งสองสามอะไร
หนึ่ง
น่าจะเป็นเรื่องฝายด้วยไหมฮะ
หนึ่ง ผมบอกว่าคุณไม่ต้องการสร้างเขื่อนที่ใหญ่โตเลย ทำฝายเล็กๆชะลอน้ำอ่ะอย่าให้มันท่วมถึงข้างบนนี่แล้วก็ถ่ายไป10ตัวเหมือนเขื่อนลำตะคองที่มันไล่ไล่ไล่จบนะหนึ่งตัวหนึ่งส่วนสองคุณขุดลอกคลองจากฝายที่เราทำไปแล้วนะส่งไปที่หมู่บ้านที่มันไม่มีน้ำได้ไหมว่าช้าขุดยาก
อืม
บอกเฮ้ยสมัยนี้มันมีแมคโคร มันไม่ได้คนขุดอะลึกเท่าไหร่ก็ได้ ครับมีอยู่แล้วที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ประเด็นที่ ครับที่ผมวิเชียรเจษฎาการจากเครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ อยากจะถามผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้นะครับว่า ใช้ดุลพินิจหรือมาตรฐานอะไรที่จะผ่าน EHIA นะครับ ซึ่ง EIA ที่ผ่านมานะครับไม่เคยผ่าน ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ อย่างคุ้มค่านะครับแต่ในครั้งนี้ คุณสั่งผ่านได้อย่างไรโดยที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริง นะครับ ป่าแม่วงนะครับเป็นป่าที่เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าจำนวนมหาศาลเป็นป่าพื้นราบ นะฮะ ที่น้ำไม่ได้มีมากมายแต่ถ้าคุณสร้างเขื่อนน้ำจะท่วมพื้นที่ ป่าที่เป็นบ้านของสัตว์ป่าจำนวนมหาศาล นะฮะ คุณลองคิดดูให้ดี มิฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นโครงการที่จะต้องติดตัวคุณไปที่จะต้องรับผิดชอบ อย่างหนัก
แล้วจาก เป้าหมายคือต่อจากการเดินคัดค้าน EHIA อันนี้แล้ว
ก็จะหาทางที่จะดำเนินการทุกวิธีทางที่กฎหมายอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้องศาลปกครองนะครับหรือฟ้องศาล โลกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ จะทำทุกวิธีทางนะซึ่ง ประเด็นการสร้างป่า สร้างเขื่อนที่ป่าแม่วงเนี่ยนะครับ อยากให้ทุกคนลองพิจารณาให้ดีว่าผลประโยชน์นอกจากการสร้าง ป่าแม่วงเนี่ยที่จะตกกับคนบางคนที่รับโครงการนี้ไปเนี่ยจำนวนมหาศาลลองเข้าไปดูสิครับว่าป่าเนี่ยมันสมบูรณ์ขนาดไหนต้นไม้มหาศาลที่จะต้องถูกตัดออกไปจำนวนมากมาย จะไปอยู่ที่ใครใครได้ประโยชน์ลองตรวจเช็คกันดูนะครับ
ภาคีที่ร่วมกันมานี้มีประมาณสักเท่าไหร่คะ เครือข่าย
ภาคี นับจำนวนไม่ได้มหาศาลครับ เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อที่จะให้การสร้างเขื่อนแม่วงไม่เกิดขึ้นนะครับ
ทางด้านกฎหมายมีไหมคะ
ทางด้านกฎหมายก็ จริงๆแล้วนะฮะกฎหมายไม่ได้อยู่ในมือเราแต่อยู่ในมือเขา เราอยากจะท้าเอาข้อมูลขึ้นมาบนเวทีแล้วมาชี้แจงความคุ้มค่า ในการสร้างเขื่อนอันนี้นะครับซึ่งเราก็มีข้อมูลที่จะชี้แจงว่ามันไม่คุ้มค่ามันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างที่คุณบอก
ถ่ายรูปแทนแล้วกันเนาะถ่ายรูปเสาวรีแทน อ้าว ถ่ายรูปเสาวรีแทนเนาะเช็คอินไม่ได้ โอเค
ไหนอาจารย์
ถึงแล้วเนาะ ถึงนาทีไกลมากเลยครับ เอาถ่าย ผมพยายามจะเช็คอินแต่มันเช็คไม่ได้
นะครับขอเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงการดำเนินกิจกรรมของพวกเรานะครับเป็นกลุ่มอาสาสมัครทุ่งเป็นสิ่งที่สิ่งบริสุทธิ์จริงๆพวกเราทำการดำเนินกิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนนะครับไม่มีวาระโจร เป็นเจตนาดีเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่ ทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองของเราเป็นตัวอย่างที่ดี เพื่อ แสดงออกให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้จดได้จำถึงการแสดงออกของพวกเราที่มีเจตนาดีเจตนาที่บริสุทธิ์ห่วงใยในชาติบ้านเมืองของเราทรัพยากรชาติบ้านเมืองของเราในครั้งนี้จึงมีการมาแสดงออก ดังนั้นอยากเชิญชวน ปวงชนทุกคนมาร่วมกันนะครับมาร่วมกัน ดำเนินกิจกรรมดีๆเหล่านี้ร่วมกันนะครับช่วยดูแลสมบัติชาติบ้านเมืองของเราให้ดำรงคงอยู่ให้เป็นแบบแผน
เดินมาตั้ง12คนเจ้าหน้าที่และพันธมิตรเราเดินผ่านของเราเนี่ยเรา แล้ววันนี้เราก็เห็นนะเราไม่รู้ว่ากี่คนแล้วนะ ใจเดียวที่เรามีโลกกันเราเป็นเราเป็นธรรมชาติเป็นหลัก ผมอยากให้
ที่ทำ นำปัญญา สืบสถาเส้นทางทอดทอดแม่วง สืบสถาเส้นทางทอดทอดแม่วง
ช่วงน้องเข้าไปก็ได้รับ
สืบสถา เส้นทางทอดทอดแม่วง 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 สืบสถา เส้นทางทอดทอดแม่วง